ฮะ
นักสตรีมเราเข้ามาแล้ว
สวยดิ
นี่พวกไหนๆเราก็มาพร้อมหน้ากันแล้วเร็วเข้า
สรุปได้นะพี่
ได้แล้วได้แล้วมา
มายัง พี่พร้อมยังเนี่ยพี่พร้อมยัง
ใกล้พร้อมละใกล้พร้อมละ
มาพี่เรายิงกันต่อ
มาเริ่ม
ก็สวัสดีทุกคนนะสวัสดีคนดูสองคนนะ มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเกินเกิน
มา โอเคครับสวัสดีคนดูสามคนนะ
ตีดีต่อ
มาดิมา
มีรอไม่ได้ตั้งหลักเลย จะแตก หาย นู่นอยู่นู่นแล้ว
ไม่หายแป๊บนึงแป๊บนึง
โลแป๊บ
โนเนียโนเนียอินโดนีเซียเนปาล
อินโดนีเซีย อุเรเซีย
โนเนียโนเนียอินโดนีเซียเนปาล ยิงแล้วตีไม่แตกเลย
อินโดนีเซียอุเรซาน อุเรเซีย เฮียกูแตก
แตกวะ
มึงยิงไม่โดนอ่ะ เดินสวนสเต็ปผมวิ่งล็อกหลบเข้ามุมยิงสวน วัวตาย เก็บหมุน หันสวน ตั้งหลัก ยิงสวน หนีเออ
ใจเย็นๆสิลูกพี่ ผมรีไม่ทัน
จริงๆสิลูกพี่
เล่นกันจะสุดนะจ๊ะ
ไม่ทัน
เราเล่นเก็บเซตป่ะนะ
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเขาเป็นนัก stream เขาเขาได้เยอะอยู่ ไม่รู้หรอกว่านัก stream จริงอ่ะ
เป็นยังไงลูกพี่
อาจจะเป็นนัก stream มือใหม่ก็ได้
ผมรีไม่ทัน อืมใครที่จำ EDENZ ได้นะก็สวัสดีทุกคนนะ โอ้ที่ชาร์จแบตหายแป๊บนึงนะครับผม
เขาไปไหนฮะ
ผมผมเพิ่งเล่น macro ได้วันหนึ่ง
ฮะ
ฮะผมเพิ่งเล่น macro ได้วันหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
มาดิ โดนกูใส่ทุกเม็ดกูแตก บังเกอร์เหล็กบังเกอร์แข็ง
โลเท
อ๋อ
บังเกอร์แข็ง
สด้วยโลเทสด้วย
เออโรเทปมีเยอะว่ะมีเยอะว่ะ
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย เรือมาแม็กมาชิบหายแล้ว
โลยิงอยู่วันแตกน่ะ
ชิบหายแล้ว ทำสวน ทุกเม็ด ปังโล
อ่าหมดอ่ะ
ฮะลองกูมืดเฮียกูไม่มืดทำสวน ทุกดอกวิ่ง ทำสวน ตายเฮียกูตาย เออลุมกูอย่างงี้ ทำสวนโหตัวสามร้อยสิบเหมือนกันนะเนี่ย ปังโล โอ้เจ็บ หมุน โอ้ หมุน ชักแม็กสวนแตกหนึ่ง หมุน ปั๊มยา สวน ยิงไม่โดน แตก โดนทุกเม็ดไล่ทุกเม็ดโอ้โหแม่งกด F แม่งกด F บิน
กดยาไม่ติด
ตาย ตายไหม ปั๊มยาสวนตาย
ก็มันที่ผิดยังวะ
พี่ถึกจังวะ ไอ้เหี้ยก็มาดิ พี่มันราชากอตราชโบ
โคตรถึกเลย
มันเปิดก๊อตมันเปิดก๊อตนะมันเปิดก๊อต ผมยิงผมยิงเรื่องมันไม่ลดอ่ะ
จริงเลยมัน
ใช่อ่ะ
ใช่
เออเมื่อกี้ใส่ข้างหลังเม็ด ไม่แตก
เลือดยังเหลือร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมอ่ะ
ใส่หัวข้างหลังเม็ดไม่แตก งงเหมือนกัน
งงดิ
อ่าไม่งง
นะขอขอลองยิงหวยดิ
ไม่งงได้ไงอ่ะ
ขอลองยิงหวย
เฮ้ยหลบหลบเลย
เอ้า
ไม่ต้องเรียกแล้ว
แตกเว้ย
เก็บของกลับบ้างเลย
อ่าราชปรูเจ้าของเจ้าของ
เก็บของกลับบ้านเถอะก็มาเฮีย นะครับสักครู่นะ
อุ้ยโลแลด้วยโลแลด้วย
โลแลด้วยใครที่ตามมานะมารับของมาเลยนะ มึงว่าไหวปะล่ะ
มาแล้วพี่มันมาแล้ว
มันเล่นอะไรวะไอ้เหี้ยแม่งเดินมั่วเลยไม่เดิน
เอาไปยิงเขาทำไมอ่ะ
เขาหายอ่ะ เฮ้ยหัวทุกเม็ดหัวทุกเม็ด เราไล่ไล่โอ้โหโดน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 เสิร์ชแล้วนาย
กำลังกินน้ำเลย น้ำแทบหก
หาเจอไหมน่ะหาเจอไหมน่ะ
อยู่ไหนวะ
<laughs>
หันสวน ชักแม็กสวน ปั๊มยา
ปัญญายิงปัญญายิง
ปั๊มยาหันสวน
เจ็บไหมเจ็บไหม
แตก หัวทุกเม็ด หันสวน เหลือหนึ่ง
แม็กหมดแม็กหมด
ตายแม็กหมดเท่ากับตาย ตายดิ
เดี๋ยวผมมาต่อยช่วย
เพื่อนตายแล้วเพื่อนเองตายแล้วเพื่อนเองเจอค่าเสิร์ช
เรื่องนี้ตั้งโลไม่ติดเหรอ
รอแป๊บเดียวเดี๋ยวรู้เลย
แตกแตกแตกมาแตกแล้วพี่มาแตกแล้ว
เรื่องนี้ตั้งโลไม่ติดอ่ะ ถ้าติดป่านนี้ไม่แตกแล้ว
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผมผมโหดไปพี่เออแค่นั้นแหละ
<laughs> ภาพหน้าจอไอ้ไฟ
โทษโทษพี่ ผมผม ผมขอโทษพี่พี่ยืนนิ่งเองพี่ยืนนิ่งเองเหมือนพี่ยิงเพื่อนผมอ่ะ
ยังไม่ปัก
โลมันตั้งไม่ติดเหรอ
มาดิครับ
หอมยังหอมยัง
ไป เขาอยู่ไหนวะ
วิ่ง วิ่งบังโล
โอ้โหบังเกอร์นี้มาจากไหนวะ
ตั้งโล ยิงสวน
เออ
ยิงสวน ตั้งโล ตั้งโล ยิงสวนชักแม็ก หมุน ยิง ปั๊มยา ตั้งโล่ ตั้งโล่ โดดไอ้เหี้ยรออะไรอ่ะ ชักแม็ก หมุน
เจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก
ยิงหางสวนเจ็บหนักเหี้ยอะไรไม่เข้าเลย หางสวนหัวสาม
เข้าไม่ขึ้นมาวะ นึกว่าจะขึ้นมา
ยิงแตก ยิงหัว ปั๊มยาตั้งโล่ ยิง ตั้งโล่ ชักแม็กปั๊มยา ยิง ตาย ไล่
จูจูสเต็ปจูระดับพระการ
ตายระดับพการ ตายสอง หมด
โอ้ตัวละคร
เอ็งไปเอาสเต็ปนี้มาจากไหนวะ
ตัวละครกูพูด
นะ
เอ็งไปเอาสเต็ปนี้มาจากไหนวะ
เอ็งไปดูคลิปดิเดี๋ยวเอ็งก็รู้พี่มันโหด
ไปดูคลิปอ่ะคุณคือใคร
คือคนในใจพวกคุณแหละ
ฮ่า ใครวะ
ตั้งโล่ปั๊มยา
โดนหัวสามเมตรไม่แตกเลิกเล่น
หมุน ตั้งโล่
เลิกเล่นนะเกมเนี้ย
หลังโลกปั๊มยา
โดน โดนหัวสามเมตรไม่แตก
หลังโลกปั๊มยา
โอ้โลโลโคตรถือ ของนะพี่ชายของพี่เยอะอ่ะพี่พี่เติมมา
เป็นไงพี่โหดปะ
ไม่โหดก็ไม่เท่าไหร่อะเราเล่นเราเล่น
ร้องร้อง มาดิ หมุนปั๊มยาเองยังร้องว่าจะไม่เล่นอยู่เลย หันสวน ยิงหัวหมุน หมุน หมุนปั๊มยา
เลิกเล่นออกจากเกม
ยิงสวน
มืด
ยิงสวนปั๊มยายิงสวน ชักแม็ก ชักแม็ก วิ่งวิ่งหมุนยิงสวน ปั๊มยา ยิงสวนแตกหนึ่ง วิ่งวิ่งไล่ ยิงสวนสวนกลับ สกอร์นำตายหมด อิ่ม เท่าทุนนี่ว่ะไอ้เหี้ยเสียไปสองเซต <laughs> สเต็ปนี้ได้จากท่านใดมาใช่ไหม พี่มันของจริงน้อง เอาตัวเท่ากันไหมจะได้ไปเอาตัวเท่ากันมาให้
เออเอามาเหอะ
มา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 เดี๋ยวจะเจอสเต็
นี่แม่งคน
เก่ง
ปหมุนปั๊ม
ถึกเลย
เก่งเกิน
ยา
เก่งเกินคนอ่ะ
เออคนถึก
ไม่ใช่ละ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
เล่นปืนลูกซองดีกว่าเกรียนกว่าเยอะ
เปลี่ยนตัวให้เข้ากันนะครับ เอาเอาเอาเซตอะไรนะลูกซองเหรอ เพื่อนจะเอาเซตอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนที่กันไปเปล่า
เซตไหนเอาเซตไหน
นะ
เซตไหนเซตนี้เหรอ
นะ
เนี่ยเซตแจกใหม่ใช่ไหม
วะ
เนี่ยเซตนี้ใช่ไหม
อ๋อ ไม่รู้มันจะเล่นวะ
เนี่ยเซตไหนฮัลโหลมายัง ฮัลโหล
มันไปไหนไม่รู้อะ
อืม
เหรอ
อะไรครับพี่
เซตไหน
ลูกสองลูกสอง
มา
สองดีกว่า
ไปแล้ว
คนเดียวก็ไหวแล้วมั้ง
เฮ้ยร้อยคนเดียวไหวเดี๋ยวดูสเต็ป ยิง
เอาจริงละเอาจริงละ
ยิง ชักแม็ก ปั๊มยา ยิงยิง เจ็บเจ็บหนึ่ง
ตัวละครเท่ากันก็ไม่เท่าไหร่
หมุน
มืด
เจ็บ หมุน ปั๊มยาวิ่ง ชักแม็กหันสวน ปั๊มยา มืด ปั๊มยาวิ่ง ปั๊มยาชักแม็ก
หัวสามไม่แตกเลยเอ็น ดูชักแม็กปั๊มยาสวน
หมุน หมุนหมุน วิ่งสวนวิ่งสวน วิ่งสวนยิงสวน วิ่งสวน
หัวสอง โอ้ไม่ใช่แล้ว
หมุน
หัวสองหัวสามไม่ตาย
กูตายกูตายมึงมึงไม่ปั๊มยาสวนอ่ะ โอ้ยวิ่งหมุน ทำไมต้องลองวะเนี่ย ไม่เข้าใจไม่เข้าใจให้พี่เล่นโหดกันไปอ่ะน้อง หันสวนหนึ่งหันหมุนหมุนหันสวนสอง หมุนหมุนหมุนชักแม็ก ปั๊มยา ปั๊มยาสวน โอ้ยกูแตกหมุน
แปด
<laughs>
บอกแล้วไม่ไหวหรอกเป็นเป็นฟ้า
มา ไหวเปล่า
อะไรอะไรปืนปืนอะไรเนี่ย
ให้สองเลยยิงลูกสองไม่โดน มาเลยมาเลยมาเลยไหวเปล่าตัวละครเดียวกันมาดิ ลูชิโป้ หมุนสเต็ปยิงสวน เจ็บหนักโหมืด มืดไหมมืดไหม เดี๋ยวเจอสเต็ปใหม่สเต็ปละครเท่ากัน
รอแป๊บเดียว เดี๋ยวรู้เลย
แตก
เก็บเลยพี่เก็บเลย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  เดี๋ยวเจอสเต็ปลุม
เจ็บลุมเจ็บลุม
สเต็ปลุม ไม่เก่งครับแต่ลุมได้ ไม่เก่งหนึ่งหนึ่งครับเก่งลุม
มาครับมาครับ
พี่เขาอยู่ไหนอะ
เนี่ยนี่
หนูนี่งู
ใจเย็นๆสิลูกพี่
แตก โดนใส่
เก็บละเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยสเต็ปละชับลู
ผมรีไม่ทัน
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับไปละเดี๋ยวผม
สเต็ปลุม
เจ็บ